เราเคยได้ยินนะเนี่ยอาจารย์เอามาดึงมานิดนึง ในโทสะมูลจิตสองเนี่ยนะเป็นปกตูปนิสยปัจจัยได้ไหมเป็นพวกเจตนาเจตสิกตัวนี้เป็นนานัคณิกะกรรมปัจจัยได้ไหมเป็นได้ นั่นในสิ่งตรงนี้เนี่ยอาจารย์ดึงมานิดนึงเพราะเราเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้วนะ ดังนั้นเขาจะเขาสามารถที่จะทำกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าได้ง่ายถ้าเกิดครั้งแรกนี่นะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างว่าเขาไปทำอะไรกันมั่งเหรอโทสะมูลจิตสองเนี่ย นะคะอยู่ในขันธสันดาน อันนี้เป็นอ่า เป็นในกลุ่มของถ้าเราจำได้นะอกุศล อกุศลเก้าหมวดเนี่ยเขาจะอยู่ในหมวดของ อืมคันถะก็ได้ พยาปาทะกายคันถะอะไรพวกนั้นนะคะ นะเขาจะอยู่ในคันถะก็ได้ เขาจะอยู่ในกลุ่มของ นิวรณ์ก็ได้แต่ถ้าพูดถึงตัวนิวรณ์เนี่ยไม่ไม่ไม่มาเกี่ยวโดยตรงกับตรงนี้เพราะว่าถ้าเรื่องการฆ่าเนี่ยจะมาซึมเศร้าอยู่ตรงนั้นมันไม่ได้กินละนะฆ่าไม่ลงละมัวแต่ง่วงเหงาหาวนอนนี่ไปขวางไปกั้น กันใช่ไหมคะการฆ่านี่มันเป็นขวางขวางความดีเนาะขวางความดีแต่เนี่ยไม่เกี่ยวกันนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของ อนุสัยนะ พยาปาฐานุสัย เอาแสดงว่าโทสะมุลจิตสองที่เกี่ยวกับเรื่องของการฆ่าเนี่ย มันเป็นเรื่องอนุสัย ถ้าว่าโดยอนุสัยนี่ เป็นสิ่งที่นอนเนื่องได้ อนุสยะสยะแปลว่าการนอนเนื่องใช่ไหมคะ อืมอนุแปลว่าตาม เรียกว่า นอนเนื่องแล้วก็ตามมาหรือว่าตามนอนเนื่องนอนเนื่องตาม เออเท่ากับว่าเป็นเรื่องของการ สะสม เสพคุ้นเอาไว้เต็มที่ละ ถึงได้นอนเนื่องได้ขนาดนี้ใช่ไหมคะมันไม่ได้เกิดครั้งครั้งเดียวเนาะพูดถึงโทสะนะ แล้วก็มาตรงนี้ที่ที่เรียกว่าโทสะมุลจิตสองเป็นชนกกรรมด้วยนะคะในหน้าเจ็ดสิบห้าเนี่ยมีคำว่าชนกกรรมด้วย ดังนั้นเมื่อชนกกรรมที่เป็นโทสะมุลจิตสองที่เกิดขึ้นมาเขาก็สามารถที่จะ ทำกรรมที่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการล่วงกรรมบทได้ นะคะ ทีนี้กรรมบทเนี่ยนะในย่อหน้าที่สองของ องค์โยคะของปาณาติบาตเนี่ยนะคะย่อหน้าที่สองที่ที่มีคำว่าคำว่ากรรมบทนี้มาจากคำว่าบาลีว่ากรรมปะทะ ปะทะแปลว่า หนทางกรรมะแปลว่าการกระทำใช่ไหมคะ การกระทำเหล่านี้ โดยมากจะมุ่งสู่อบายนำไปสู่อบาย อปายะก็คือความไม่สบายใช่ไหมคะภูมิก็คือที่ตั้ง อ่าแสดงว่าโทสะมูลจิตสองซึ่ง นะว่าโดยชนกกรรม นะมีเจตนาเจตสิกซึ่งเป็นตัวกรรมผสมอยู่ในนี้แล้วด้วยเนี่ยนะ เมื่อเกิดการฆ่าแล้วก็นำไปสู่อบายได้อย่างต่อเนื่องนะคะ อืม ทีนี้องค์องค์ของ อ่าการที่จะทำให้ ก้าวล่วงกรรมบทหรือว่าไปสู่อบายภูมิได้นั้นองค์กรรมบทท่านก็แสดงไว้ทั้งหมดห้าองค์ใช่ไหมคะหน้าเจ็ดสิบหกนะฮะที่อาจารย์พูดข้ามข้ามมาเนี่ยเพราะเหล่านี้อาจารย์อธิบายไปหมดแล้วนะคะยังแต่ทบทวนให้นะ แล้วก็พูดถึง ในเรื่องของกรรมบทบท ที่จะทำให้หรือว่ากฎเกณฑ์นะกฎเกณฑ์ที่จะทำให้การฆ่าสำเร็จเป็นกรรมบทอย่างเงี้ยนะคะอ่า ครบองค์ค่ะนะ เรามาดูนะว่าการฆ่าจะครบองค์ได้อย่างเงี้ยนะการฆ่าเนี่ยจะครบองค์ได้เนี่ย อ่าท่านกล่าวไว้มีห้าองค์ หนึ่งปาโน ปาโนสัตว์มีชีวิตก็คือมีลมปราณค่ะนะคะมีลมหายใจเข้าออก สองปณสัญญิตารู้ว่าสัตว์นั้นมีชีวิตรู้ทั้งรู้นะคะ วัฏกาจิตตังอันนี้ข้อสามวัฏกาจิตตังอันนี้มีจิตคิดจะฆ่า จิตคิดจะฆ่าเนี่ยเป็นมโนกรรมอยู่ข้างในนะเป็นเจตนาเจตสิกเนี่ยนะคะ อ่าเป็นมโนกรรมอยู่ข้างใน แสดงว่าโทสะมูลจิตสองอ่าเจตนาเจตสิก เข้าไปประกอบกับที่นี่เป็นตัวกรรมรวมๆแล้วก็คือก็เป็น ชนกกรรมเหมือนกันนะโทสะมูลจิตสองเป็นชนกกรรม พร้อมกับเจตสิกที่ เข้าประกอบ ยี่สิบสองว่าโดยรวม นะเป็นวัฏกาจิตตัง มีจิตคิดจะฆ่าปโยโค ทำความเพียรเพื่อให้ตาย ตรงนี้แหละนะฮะปโยโคเนี่ยนะ อย่างที่หัวข้อที่กล่าวไปตะกี้ว่าองค์ปโยคะของปาณาติบาตเนี่ยนะ อ่าองค์ปโยคะ นะปโยโคก็คือความขยันค่ะปโยคะความขยันความเพียร วิริยะก็คือกล้าได้กล้าเสียนะถ้าคนขยัน จะต้องทำแล้วนะ อ่าทำความเพียรเพื่อให้ตายให้ได้เลย ข้อที่ห้าเตนะมรณังสัตว์นั้นตายลงด้วยความเพียรนั้นอ๋อถ้าไม่ตาย ก็ยังไม่ใช่ การกระทำของวิริยะนะ เพราะว่าความขยันเนี่ยทำให้สัตว์ตาย นะ ความขยันทำให้สัตว์ตายแล้วตายสนิทเลยนะลมหายใจเนี่ยไม่มีแล้วอ่ะเนาะเตนะมรณังดังนั้นองค์ทั้งห้าเนี่ยนะท่านกล่าวไว้ว่านะองค์ห้าเนี่ยเป็น ถ้าเกิดว่าครบองค์ก็เป็นอันว่าผู้นั้นได้ก้าวล่วงกรรมบท นะแต่ถ้าการกระทำไม่ครบองค์ก็ไม่ก้าวล่วงนะคะก็ก็ไม่สำเร็จเป็นองค์กรรมบท อันนี้ถ้าขาดเจตนาเนาะ เออบางคนก็ ถามมาว่าเนี่ยอย่าง มีสัตว์หลายชนิดนะบางทีเขาก็วิ่งเข้าหาเราอย่างเงี้ยนะเราก็หนีไปเหอะใช่ไหมฮะ วิ่งหนียกเท้าหนีอะไรเงี้ยนะ ยกไปยกมาไปยกเหยียบแป๊ดเข้าให้จบนะฮะ อันนี้ก็ เขาไม่รู้หรอกว่าเออ <laughs> ภัยกำลังจะเกิดขึ้นกับเขานะเขาไม่รู้นะ <laughs> หรือบางคนเนี่ยนะ เอ่อไปในสถานที่ที่เขาปฏิบัติธรรม แล้วก็มีป่ามีชื้นนะป่าชื้นหน่อยๆอะไรเงี้ยนะ ก็จะมีหอยอ่ะมันก็จะมีหอยก็เรียก หอยที่มันออกมาตอนเช้าๆอ่ะหรือว่าออกมาตอนหัวค่ำโพลเพลออกมา ถ้าเรา เอ่อไปเดินจงกรมแถวนั้นหรือว่าไปทำกิจอะไรบริเวณแถวนั้นอย่างเงี้ยนะ ก็แป๊กเข้าให้นะดังแป๊กเลยนะ แล้วก็เปลือกของเธอก็บางๆนะฮะ เปลือกบางมากเลยโดนหน่อยนึงก็ แตกแล้วอ่ะนะฮะ อืม แต่บางทีเนี่ยโดนโดนแค่เปลือก เปลือกแตก แต่ตัวสัตว์ยังไม่ตายนะเหยียบไม่โดนเขาแบนนะนะ ยังไม่ตายอย่างเงี้ยนะ ถือว่าเออปาณาติบาตยังมันยังมันยังไม่ยังไม่ตายนี่ฮะ นะฮะก็ไม่ได้ตั้งใจด้วยอีกนะหากนะยังไม่ตาย สัตว์มีชีวิตรู้ว่าสัตว์มีชีวิตอะแต่ไม่มีจิตที่ฆ่าน่ะแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปฆ่าเขาด้วย นะฮะไม่ใช่พอไปเหยียบโดน อ่าเปลือกเขาแตกหน่อยนึงโอ๊ยตายแล้วยังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วเอาเหยียบซ้ำอย่างนี้นะ อันนั้นก็เตนะมรณังเลยนะฮะสัตว์ตายลงด้วยความเพียรนะคะ อันนั้นก็ว่ากันไปนะครบองค์กรรมบทแน่นอนเจตนามาทีหลังนะฮะครั้งแรกเนี่ยไม่ได้เจตนา ครั้งที่สองเนี่ยไหนๆมันก็จะต้องไปไหนไม่รอดแล้วล่ะเปลือกมันแตกแล้วเนี่ยอะไรเงี้ยนะ ยังมันต้องตายอยู่แล้วอ้าวเอาให้ตาย ให้มันไม่ต้องทรมานนานเงี้ยไม่ต้องแสบๆร้อนๆตรงบริเวณผิวอะไรเงี้ยนะ กายประสาทะไม่ต้องทำงานหนักอะไรเงี้ยนะโอ้เหยียบเข้าไปอีกรอบนึง นะครบองค์ครั้งแรกอ่ะขาดองค์ นะฮะครั้งแรกขาดสามองค์เนี่ย ขาดวัฏกะจิตตัง ขาดประโยโคขาดเตนะมรณัง แต่พออีกรอบสองเนี่ย <laughs> โทสะเจตสิกเนี่ยทำเป็นหวังดีอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครบองค์ทั้งห้าเลยปาโนปนัสสัญญิตาวัฏกะจิตตังปโยโคเตนะมรณัง ครบองค์เนี่ยสะสมไว้ค่ะนี่สะสมแต้ม <laughs> สะสมแต้มของความไม่ดีเอาไว้ของโทสะมูลจิตเอาไว้ อันนี้ทำด้วยตัวเองก็เป็นอสังขาริกนะเป็นโทสะมูลจิตดวงที่หนึ่ง เจตสิกเข้าประกอบเนี่ย ยี่สิบใช่ไหมฮะแต่ยังไงยังไงก็ต้องมีเจตนาเจตสิกอยู่ด้วย นะฮะอ่าแม้จะทำด้วยตัวเองอ่าทำด้วยตัวเองแล้วก็มีความเข้มแข็งด้วยอีกต่างหาก ในขณะในขณะที่ทำนั้นน่ะคนที่แบบว่ามีเจตนารอบสองเนี่ยนะ ถามว่ามีโทมนัสเจตนาผสมอยู่ด้วยไหมโทสะมูลจิตเกิดทุกครั้งจะต้องมีเวทนาเป็นโทมนัสเวทนานะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ชัดเจนความชัดเจนก็คือแบบโทสะเจตสิกเนี่ยชัดเจนเกิดขึ้นมาประทุษร้ายกับอารมณ์แล้วก็มีเจตนาเจตสิกเป็นตัวกระตุ้นเตือนนะฮะ เจตนาเจตสิกเนี่ยกระตุ้นก่อนทำให้โทสะมีพลังขึ้นมา แล้วความขยันเรียกว่าประโยคะเนี่ยความเพียรตรงเนี้ย นะคะก็จะดำเนินการต่อ นะถ้าไม่มีความขยันเนี่ยมันจะไม่ครบองค์เหมือนกันนะคะถ้ามีแต่เจตนานะเออ ยังไงความขยันต้องมาค่ะ นะคะความขยันต้องช่วย แล้วนั้นถ้าหากว่า สัตว์เล็กสัตว์น้อยอย่างพวกเราเนี่ยมีอุปนิสัยที่ ห่างการฆ่าสัตว์แล้วล่ะนะ วางสัตราเรียบร้อยแล้วพวกเราเนี่ยนะ ไม่จับอะไรมาทุบตีใครอีกแล้วอย่างเงี้ยนะมีอุปนิสัยเนี่ยสั่งสมไว้ดีละตอนเนี้ยนะ อ่าเพราะว่าพยายามฝืนทวนกระแสจนกระทั่งว่า สิ่งที่จะต้องไปอำนวยความสะดวกในเรื่องของการฆ่าเนี่ยจะไม่ค่อยมีละตอนนี้ไม่มีละ เพียงแต่ว่าบางทีพลาดอย่างเงี้ยนะ ไอ้ความพลาดนี่แหละเออมันเกี่ยวกับเรื่องของการที่สติเราจะต้องมีกำลังขึ้นมานะ เราจะต้องฝึกสติของเราให้ ให้มากขึ้นเนาะ เออเพราะว่า อำนาจของบาปอกุศลเนี่ยโดยมากก็ครอบงำทำให้เกิดการพลาดพลั้งเนี่ยเรื่องของการฆ่านี่ก็ มาอันดับหนึ่งเลยเหมือนกันเพราะว่าความที่เราไม่รู้สึกตัวอย่างเงี้ยนะเออสัตว์เล็กสัตว์น้อยในบ้านเราเยอะแยะมากมายนะคะ นะยังไงก็ถ้าเราคิดว่าเราจะต้อง อ่ารักษาศีลนะในข้อที่หนึ่งนะ ปาณาติปาตาเวรมณีอย่างเงี้ยนะเรา สมาทานอยู่ในใจเสมอๆเป็นวัฏกาเจตนาอยู่ข้างในนะเจตนาที่ดีอะนะคะ อ่าเราก็แบบว่าต้องทวนต้องพยายามฝึก ให้ตัวเองเนี่ย นะคะสำรวมระวังให้มากขึ้นเนาะอันนี้ในส่วนของการที่ท่านแสดงนะองค์แห่งการฆ่าเนาะ ถ้าครบองค์ห้าก็ถือว่าครบองค์กรรมบทแล้วไม่ได้ครบครั้งเดียวอย่างนี้เนาะเพราะว่าโทสะสมมติว่าโทสะมูลจิตดวงที่หนึ่งเกิดเนี่ยถามว่าเกิดครั้งเดียวไหมล่ะ อ่าถ้าเราเรียนวิถีจิตมาก็มันไม่ได้ครั้งเดียว ไม่รู้กี่ร้อยวิถีจิตใช่ไหมคะ ไม่รู้กี่ร้อยวิถีจิตเกิดดับเกิดดับกันอยู่นั่นแหละเงี้ยนะ เออแล้วก็โทมโทมนัสเวทนาที่เป็นโทสะเนี่ย โอ้ถ้าใคร เรียนวิถีจิตผ่านไปแล้วเราจะรู้ว่าถ้าใคร ปฏิสนธิตั้งแต่เกิดมาเป็นอุเบกขาอย่างเงี้ยนะ มวิอุเบกขาสี่อย่างเงี้ยนะดวงใดดวงหนึ่งอะนะ อันนั้นโทสะก็แล่นปื๊ดลงไปสู่ภวังค์ได้เลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครที่มี ปฏิสนธิด้วยโสมนัสใช่ไหม วิถีจิตอะที่เราเรียนกันมาแล้วอะเนี่ยเราทั้งทั้งหมดเลยได้เรียนกันหมดแล้วนะ อ่าถ้าเป็นคนที่ปฏิสนธิด้วยโสมนัสก็จะมีอาคันตุกะภวังค์มาขั้นใช่ไหมล่ะอาจารย์พูดคำนี้ออกมาเพราะว่าพวกเราท่านทั้งหลายได้เรียนวิถีจิตกันแล้วนะเราจะได้เข้าใจว่า เออนะ โทสะมันเกิดได้ตลอดเวลาเลย อ่า ในเรื่องของการฆ่าการประทุษร้ายต่ออารมณ์นะคะอันนี้เป็นเรื่องของสติเนาะมาช่วย นะเราก็เรียนรู้เอาไว้ พระคาถาที่ท่านแสดงในเรื่องของ องค์การฆ่าเนี่ยท่านก็แสดงเอาไว้ตรงนี้นะเราดูพร้อมกันนะคะหน้าเจ็ดสิบหกนะคะ ปาโนจะปานะสัญญิตาคาตะจิตตันจุปักกโมเตเนวะมะระนันจาติปัญจิเม วะคะเหตุโย องค์ที่เป็นเหตุในการฆ่านั้นมีห้า คือสัตว์มีชีวิตประการหนึ่งรู้ว่าสัตว์มีชีวิตประการหนึ่ง มีความตั้งใจจะฆ่าประการหนึ่ง ทำความเพียรเพื่อให้ตายประการหนึ่ง สัตว์นั้นตายลงด้วยความเพียรนั้นประการหนึ่ง ถ้าการกระทำของผู้นั้นครบสี่องค์แรกแต่ขาดองค์ที่ห้าคือสัตว์นั้นยังไม่ตาย การกระทำก็ไม่สำเร็จเป็นกรรมบท แต่ว่าถ้าว่าโดยบาปไหมบาปเราพูดกันแบบคำทั่วไปของเรานะมันบาปไหมคะเนี่ยไม่ครบองค์ห้าเนี่ยก็บาปเหมือนกันค่ะ นะบาปเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มันไม่ได้ครบองค์ถึงขั้นแบบการที่ที่ครบองค์เนี่ยท่านมุ่งหมายถึงว่าถ้าครบองค์แล้วโดยมาก จะนำไปสู่อบายได้ง่ายนะเป็นหนทางสู่อบายได้ง่าย แต่ถ้าไม่ครบองค์นี่มันก็สะสมแต้มไปอะค่ะนะฮะ สะสมบาปอกุศลตรงนี้ไปว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของชนะกกรรมที่มี ความกล้าไม่กล้านะคะอยู่ตรงนั้นว่าสัตว์ตายด้วยความเพียรมันต้องขยันจริงๆเนาะสัตว์นั้นถึงตายได้แบบสนิทใจอะนะเออ อันนี้ก็คือบาลีที่ท่านรับรองไว้และท่านก็มีเรื่องของการจำแนกปาณาติบาตกรรมโดยมหาสาวัชชะและอัปปสาวัชชะ ก็คือ จำแนกการฆ่าโดย มีสัตว์นะมีสัตว์เป็นประมาณว่าสัตว์ร่างกายใหญ่หรือว่าสัตว์ที่ร่างกายเล็กสัตว์มีร่างเล็กร่างใหญ่อันเนี้ย เป็นตัวที่กำหนดเหมือนกันนะคะสัตว์นั้นมีศีล มีคุณธรรมศีลธรรมแค่ไหนอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าคุณธรรมศีลธรรมไม่มีเลยอย่างเงี้ยหรือว่ามีน้อยอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวจำแนกเนาะเป็นตัวจำแนกให้รู้ว่าการฆ่าเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่ได้รับผลกรรมหนักหรือกรรม เบาอะไรยังไงแค่ไหน อ่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวจำแนกนะเรามาดูกันนะฮะในในในตัวหนังสือนะหน้าเจ็ดสิบหกนะคะ สำหรับโทษที่ได้รับจากการฆ่าสัตว์นี้ ก็แล้วแต่ว่าสัตว์นั้นมีร่างกายใหญ่เล็กหรือว่าเล็กและมีศีลธรรมหรือไม่มีศีลธรรมถ้าสัตว์ที่ถูกฆ่าเป็นสัตว์ใหญ่เช่นช้างม้าโคกระบือเป็นต้นก็มีโทษมากเรียกว่ามหาสาวัชชะ นะมหานะ เพราะชีวิตนวกะกลาบของสัตว์จำพวกนี้ ได้ถูกทำลายลงเป็นจำนวนมาก ถ้าสัตว์ที่ถูกฆ่านั้นเป็นสัตว์เล็ก เช่นมดยุงเป็นต้น ก็มีโทษน้อยเรียกว่าอัปปสาวัชชะ และในระหว่างสัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์ ฆ่ามนุษย์ก็มีโทษมากกว่าฆ่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉาน สำหรับในระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกัน ถ้าฆ่าผู้ที่มีศีลธรรม เช่นภิกษุสามเณร บาสกบาสิกาผู้เข้าใกล้พระรัตนตรัยแล้วเนี่ยนะฮะ ก็มีโทษมาก ถ้าผู้ถูกฆ่าเป็นคนไม่มีศีลธรรมเช่น พวกโจรผู้ร้ายเป็นต้น ก็มีโทษน้อย สำหรับผู้ที่ฆ่าบิดามารดาพระอรหันต์นี่ท่านยกมาสามนะฮะ ย่อมมีโทษมากเป็นพิเศษ คือเป็นอนันตริยกรรม ถ้าผู้ที่ถูกฆ่านั้น ว่าโดยรูปร่างสันฐานเท่ากัน คุณธรรมเท่ากัน ต้องตัดสินโดยประโยคะ ในขณะที่ฆ่าใช้ความพยายามมากหรือน้อย ถ้าใช้ความพยายามมากก็โทษมาก ใช้ความพยายามน้อยก็โทษน้อยอ่ะมาถึงตรงนี้ก่อนนะ ท่านจำแนกให้เราได้ทราบว่าการฆ่าเนี่ยนะฮะ ต้องมีเรื่องของ รูปร่างนะรูปร่างใหญ่โตหรือว่าเล็กแค่ไหน บุคคลนั้นมีมีศีลมีธรรมแค่ไหนตรงนี้ท่านก็จะยกตัวอย่างใช่ไหมคะ เป็นการยกตัวอย่าง ระหว่างใช่ไหมระหว่าง สัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานกับมนุษย์ ท่านกล่าวว่าถ้าฆ่ามนุษย์เนี่ยโทษจะมากกว่า ถ้าหากว่า มีคนถามว่าอย่างเงี้ยนะสมมตินะนี่ก็ตีต่างนะตีต่าง มีคนถามว่าเอา สัตว์บางชนิดเนี่ยเป็นสัตว์พระโพธิสัตว์อย่างเงี้ยนะสัตว์โพธิโพธิสัตว์ เป็นพระโพธิสัตว์อะค่ะ นะแต่เป็นเดรัจฉานอย่างเงี้ยนะสมมติเป็นช้างอย่างเงี้ยนะ กับฆ่ามนุษย์ ซึ่งมนุษย์ผู้นั้นน่ะเป็นพวกทุศีลอย่างเงี้ยนะ อ้าวแล้วระหว่างเดรัจฉานกับมนุษย์บอกว่าฆ่ามนุษย์เนี่ยโทษมากกว่า แล้วสัตว์เดรัจฉานนั่นน่ะเป็นพระโพธิสัตว์นั่นน่ะ อันไหนจะมีโทษมากกว่ากันล่ะ